เดี๋ยววันนี้นะครับผมจะมา เปิดเมนูอีกแล้วนะครับ ก็ ที่ผมใช้ในการเปลี่ยนหุ่นนะครับลดน้ำหนักนี่10 โลนะครับ เป็นเมนูที่ผมชอบนะ ผมมาแนะนำว่ามีเมนูอะไรบ้างนะ อันนี้ก็จะเป็น วันนี้ผมจะทำเมนู ข้าวผัดกระเทียมนะครับ กับเนื้อวัวหั่นเต๋านะครับนี่ ซื้อได้ที่อย่างนี้เลยแมคโครนี่เป็นอย่างนี้เลยนะครับ น่ากินมากๆนะทุกคน เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยดีกว่า เนื้อมันมาชิ้นใหญ่นะครับ ทุกคน อย่างเงี้ยเก็บง่ายนะ อยู่ในตู้เย็นได้นานด้วย แบบนี้เลย โหน่ากินมาก เราก็จะมันมาชิ้นใหญ่นะครับ เราก็จะหั่น ให้มัน ไซส์แบบพอดีคำนะ อย่างนี้ผมจะหั่นประมาณนี้นะ แล้วแต่ชอบนะครับ อันนี้เป็นเมนูที่ผมชอบส่วนตัวนะ เพราะว่าหนึ่งเลย อร่อยเลยแหละเนื้ออันนี้ก็ไม่ติดมันนะ ผมเรียกแบบไม่ติดมันมา โอเค เนี่ยมันก็จะได้แบบนี้นะ เดี๋ยวเราพักไว้ก่อน มาดาวไข่กันดีกว่า ผมจะทำทีเดียว2มื้อนะนี่ไข่2ฟองครับ ตอนนี้มีไข่ คุมอาหาร แล้วก็ อยากเปลี่ยนหุ่นกันบ้างครับเนี่ยวันนี้ผม กำลังตั้งใจเลยนะ มันมีเหตุผลนะที่ผม ตั้งใจนะ ว่าเกิดจากการป่วยหนักๆเลยทุกคน ป่วยนี้มันคือแบบ ที่สุดแล้ว สุขภาพดีไม่มีขายครับ ต้องทำเอาเองนะ ก็ฉีดน้ำมาครับ ง่ายๆเราทำไข่2ใบนะครับ เป็นไข่ดาว แต่วันนี้ผมจะทำใบเดียวก่อนนะ เพราะเดี๋ยวผมคิดว่าผมจะแบ่งทำเป็น2มื้อ เพราะเนื้อผมไม่อยากทำทิ้งไว้นะ เริ่มจากนี้ก่อน ผมไม่อยากทำเนื้อทิ้งไว้ โอ้ ไข่ไว้ข้างนอกตู้เย็น มันก็จะเหลวอย่างนี้แหละ ดูดิ เหลวเลย รอสักแป๊บนะครับ ปิดฝาไว้หน่อย โอ้กลายเป็นแผ่นบางเลย กลายเป็นบางกรอบ ไข่ดาวบางกรอบ ถ้าใครกำลังแบบคุมอาหารอะไรอยู่นะ แล้วก็เริ่มมาหันมาออกกำลังกายบอกเลยว่ามาถูกทางแล้วครับ ต้องรีบทำตอนที่ เรายัง เขาเรียกว่าไงอ่ะ อย่าสายเกินไปอ่ะ มันจะเหนื่อย นี่ไข่ดาวของเรานะ โอ้น่ากินมาก เอาขึ้นก่อน ป๊าบ ปึ๊บ นี่เลย โอ้ น่ากินจัด ใส่จานไว้ก่อน ทีนี้เราก็จะมาผัดข้าวกันนะครับโอ้ยลืมบดกระเทียมแก๊สก่อน นี่ ที่บดกระเทียมนะครับอันนี้ นี่อ๋อลืมบอกไปเนื้อไปหาซื้อกันได้ที่แมคโครนะง่ายๆกระเทียมนะครับผมใช้ตัวนี้นะ ผมว่ามันก็สะดวกดีนะ ผมสั่งมา อันละ7 บาทเอง เนี่ย คือไม่ต้องไปฝืนมันนะครับมันหมุนยังไงได้ให้มันหมุนไปก่อนนะ เนี่ยสุดท้ายมันก็จะหมุนได้อยู่ดี นี่เลย นี่ออกมาแบบนี้เลยสะดวกมาก เวลาเคาะลงไป วันนี้เราจะทำข้าว เนื้อกระเทียม ไม่ต้องใส่เยอะนะครับเนี่ย วิธีการก็ใส่ลงไป แรกก็แค่บิดไปก่อน ยังไงก็ได้นะจิ้มให้โดนมันก็ได้เนี่ยค่อยๆหมุนไปหมุนไปอย่าไปฝืนนะ ฝืนมันจะไม่ไปก็ค่อยๆแบบเนี่ยหมุนไปเรื่อยๆอย่างเงี้ย แค่หมุนนะ ได้ละ นี่ไม่ได้ออกแรงเยอะเลยนะ โอเค ผมชอบกระเทียมเยอะๆเดี๋ยวใส่เยอะๆ คือเวลาเรา คุมอาหารหรือว่าอะไรเงี้ยเราต้องเอาก็แรกๆเราก็เน้นอร่อยก่อนครับมันจะได้ทำง่ายนะ แล้วค่อยๆปรับพฤติกรรมไป แต่ถ้าใครใจแข็งก็ตามโปรแกรมได้เลยนะ อันนี้ผมก็ ทำตามโปรแกรมที่เทรนเนอร์วางไว้ให้อยู่นะครับ เป็นอย่างนั้นเหมือนกัน เพราะว่าถ้าเราข้อดีของการเริ่มต้นนะครับที่มีเทรนเนอร์นะครับมันก็จะ ทำให้ เรียกว่าไงอ่ะเรา มีแนวทางที่ชัดเจนนะไปถึงเป้าหมาย แล้วก็คุยให้ดีก่อนเริ่มนะครับว่าอยากได้อะไรกันแน่ ในการ ที่เราตั้งใจทำในครั้งนี้นะไม่ว่าจะเป็นคุมอาหารลดน้ำหนักหรืออะไรเราต้องดูเป้าหมายว่าเราต้องการอะไร มาทีนี้ก็ ผัดข้าวแต่ผัดข้าวผมจะผัดทีเดียวนะอันนี้ทุกวันผมจะกินข้าวเท่านี้นะครับ300 กรัม ตอนนี้โปรแกรมอยู่อย่างนี้นะครับโปรแกรมอาหารผมนะ เดี๋ยวมันจะมีเรื่องของเอ้ยเคร่งจังเลยอะไรหรือว่าอะไรเงี้ยก็คือแล้วแต่คนนะครับมันจะมีทั้งสายชิลและสายเคร่งนะเดี๋ยวเรามาคุยกันว่าแบบไหนเราชอบแบบไหนนะไม่มีผิดมีถูกหรอกผมว่านะ ค่อยๆเป็นไปดีที่สุด ไม่มีใครเร่งได้นะต้องค่อยๆใจเย็นๆอันนี้ผมจะฉีดเยอะหน่อยนะ ก็เพื่อให้กระเทียมมันหอม ได้หน้าตาแบบนี้นะครับ หอมๆเลย ก็เจียวไป เอาละเจียวกระเทียมเสร็จนะครับผมก็จะพักกระเทียมไว้ก่อนนะ แล้วก็ ย่างเนื้อ เบาไฟหน่อย เอาละเอาเป็นว่า ตอนแรกคิดว่าจะทำ นี่ทำครึ่งหนึ่งนะ ทำครึ่งหนึ่งก่อนอีกครึ่งหนึ่งเดี๋ยวค่อยทำเพราะว่า เดี๋ยวมันจะไม่ร้อนนะผมอยากกินร้อนๆ เพราะวันนี้ไม่ได้ไปไหนนะ ครับวิธีทำก็ง่ายมากเนี่ยใส่ลงไปอย่างเงี้ย เมนูส่วนมากที่ผมเลือกทำก็จะเป็นเมนูแบบว่าง่ายๆนะครับหนึ่งเลยง่ายสองเก็บได้ นี่ใส่เกลือพริกไทยหน่อย แล้วก็ มีเมนูเยอะๆเพื่อที่จะวนนะครับ วนในการรับประทานก็คือจะเน้นทำกินมากกว่า เพราะผมชอบทำกับข้าวอยู่แล้วด้วยแหละ มันก็เข้าทางนะ ก็แล้วแต่ความชอบคนนะแล้วแต่ความสะดวกสบายแล้วแต่ถนัดแต่ผมบอกได้เลยว่าถ้าคุณอยากจะทำจริงๆอ่ะยังไงก็ทำได้ ไม่มีทางที่ทำไม่ได้ <coughs> โอ้ยฉุน อ๋อประมาณนี้นะเดี๋ยวเราเอามีเดียมแรหน่อยดีกว่า ประมาณนี้กำลังอร่อยเลยเด้งๆเลย นี่นะครับ พอแล้วอีกหน่อยดีกว่า เริ่มปล่อยน้ำแล้ว กำลังดีมาโอเค ตอนนี้นะ โอ้น่ากินสุดๆเนี่ย โอ้โห แล้วก็ สุดท้ายนะครับ น้ำมันหมดไม่เป็นไรไม่มีก็ได้ นี่นะครับ ข้าวกับกระเทียมผัด เมนู โคตรง่ายได้ใจความ อันนี้ใส่ข้าวลงไป เดี๋ยวต้องไปซื้อน้ำมันน้ำมันหมด น้ำมันที่ผมใช้ก็แล้วแต่เลือกนะผมเลือกกาโนล่าเพราะว่ามันไม่แพง แล้วก็ดีด้วย ดีต่อสุขภาพ แต่ถ้าใช้น้ำมันมะกอกหรืออะไรก็แล้วแต่ชอบนะครับ ผมจะคั่วให้ข้าวมันหอมกระทะก่อน ให้ข้าวมันร่วนแตกตัวก่อน เดี๋ยวผมจะ ทำเมนูอาหารง่ายๆเงี้ยให้ผมทุกวันเลยว่าผมทานเมนูอะไรบ้างนะ เผื่อว่ามีคนอยากจะแบบเริ่มต้นนะแล้วก็คิดเมนูไม่ออกผมว่าเป็น guideline ให้นะครับ ก็อร่อยอร่อยได้ที่บ้านง่ายๆนะ แต่ว่าก็ สุขภาพดีไปด้วยแต่ถ้ากิน ให้พอดีนะอย่าเยอะเกินไป นี่สำคัญมากเลยไม่ว่าเมนูไหนถ้ามากไปก็ไม่ดี เริ่มได้แล้ว อันนี้เราไม่ต้องเฝ้ามันหรอกเพราะว่าไฟมันเบามาก ที่เราจะปรุงนะครับ <coughs> มีอยู่ ไม่กี่อย่างนี่3อย่างนี้แล้วกันวันนี้ใส่3อย่างนี้แล้วกัน ก็จะมีนี่นะ ซอสหอยนางรม ซอสหอยนางรมสูตรเกลือ โซเดียมต่ำลดโซเดียม60อันนี้ก็ ลดโซเดียม40นี่ครับ นี่ก็คือน้ำตาลนะ แต่เป็นน้ำตาลเทียม ให้หวานอย่างเดียว เริ่มต้นก็กินให้อร่อยก่อนนะครับให้อร่อยในแบบค่อยๆปรับอ่ะ ถ้าปรุงเป็นดีๆนี่คือรสชาติไม่ต่างจาก ทั่วไปเลยนะแต่แค่ว่ามันจะมันน้อยกว่าบ้างเท่านั้นเอง เริ่มแรกผมก็จะใส่น้ำตาลก่อนเลย พัง อ้าว โอ้ my god หักเฉย โอเคครับซึ้งแล้ว แบบนี้เลยเปิดฝาเทเอา โอเค งงมาก นี่เพิ่งซื้อมาเลยนะเนี่ยหักได้ไงไม่รู้ ตามด้วยของดีของอร่อย ซอสนี้นะครับปรุงกับอะไรก็แน่นอนกินง่าย แล้วก็นี่ครับอันเนี้ยผมแนะนำนะสาดเข้าไปที่กรอบกระทะ ให้มันปล่อยกลิ่นหอมออกมา อูมามิ อันนี้ก็ ผัดไปเรื่อยๆนิดนึงให้มันแบบหอมๆ มันก็จะประมาณนี้นะครับ เนี่ยยังไม่แตกตัวดีเลย ไม่เป็นไร หอมๆแม่โรยพริกไทยซะหน่อย เอาแบบเค็มแบบนัวๆไม่ต้องเยอะนะ แค่นี้แหละ โอเค ได้แล้ว นี่ผมมีอีกอันนึง <coughs> นี่เลย ขอบอกเลยว่าอันเนี้ยแม่งที่เด็ดน้ำจิ้มไก่ อร่อยจัดอร่อยแบบ อร่อยอ่ะเดี๋ยวเทให้ดูดีกว่า <coughs> ไม่เป็นไร ข้าว โอ้ อยากกินซะรอบเดียวเลยนะ นี่พูดตรงนะพูดตรงนะ อยากกินซะแบบ ทีเดียวไปเลยอ่ะเนี่ย โอ้ย น่ากินจัด เรามาดูน้ำจิ้มไก่กันนี่ เนื้อเป็นยังไง คือมันเป็นอย่างนี้เลยอ่ะมันคือน้ำจิ้มไก่แท้ๆเลยอ่ะ เนี่ย โอ้ ก็จะมี ผักกาดแก้วอีกนิดหน่อย อีกนิดหน่อย อ่ะแค่นี้ก็พอ โอเค ประมาณนี้นะอันนี้คือจะเป็น หนึ่งมื้อ กับข้าวครึ่งหนึ่ง อ่ะ นี่ข้าวผมแบ่งครึ่งนะครับ เอาละ โอ้ my god my god โอเค ประมาณนี้นะ นี่ก็จะเก็บไว้ อร่อย มา ให้ดูใกล้ๆครับเนี่ยมื้อนะ โอ้สารอาหารเต็มเปี่ยม สุดยอด กินคู่กับน้ำจิ้มไก่ วันนี้ไม่ใช้ช้อนเลยใช้แต่นี้พอ เป็นเมนู อีกเมนูหนึ่งที่ผมแบบ แม่งโคตรเลิฟอะ เนี่ยเนื้อนี่นะ กิน ข้าว ผัก ใครกำลังคิดจะเริ่ม คุมอาหารออกกำลังกายเริ่มเลย ดีแน่นอน อร่อย นี่เลย ใส่ไข่แดงก่อน ไป หนึ่งหน่วย จิ้มลงไปที่ไข่แดง เยิ้มๆเลย ไป สองมื้อแล้วก็ ที่เหลือ3มื้อก็จะเป็นโปรตีนกับผัก ไว้เจอกันเมนูต่อๆไปครับทุกคน เจอกันใหม่ EP หน้า